วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายภูมิธรรมเวชยชัย รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และนายประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย ร่วมกันแถลงเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล โดยนายแพทย์ชลน่านแถลงว่า พรรคเพื่อไทยขอขอบคุณพรรคก้าวไกลที่ส่งมอบภารกิจในการจัดตั้งรัฐบาลให้กับพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นไปตามวิถีทางการเมืองระบอบประชาธิปไตย ภายใต้เงื่อนไขของการร่วมรัฐบาล แปด พรรคร่วมเดิม ตามที่พรรคก้าวไกลแถลงไปแล้ว ทั้งนี้พรรคเพื่อไทยจะหารือกับ แปด พรรคเดิม เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และกำหนดแนวทางจัดตั้งรัฐบาลต่อไป เบื้องต้นจะขอเสียงจากสสและสวจากพรรคอื่น เพื่อสนับสนุนการตั้งรัฐบาล โดยในเวลา สิบห้านาฬิกาเราได้นำแกนนำ แปด พรรคมาหารือที่พรรคเพื่อไทย จากนั้นจะแถลงเพิ่มเติม ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาไม่เกิน หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที ทั้งนี้การจะเสนอชื่อใครเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคนั้น คงต้องรอการประชุมพรรคในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา แต่ในวันนี้ตั้งใจว่าจะทำให้บรรลุเสียก่อน เพราะเราเชื่อมั่นว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะต้องได้นายกแน่นอน